อยู่ในป่าไม่เข้าใจต้องอยู่ในป่า
ไม่มีใครคานใครคาน ใครคาน
มีคนคานป่ะ
ไม่มี
ข้างหลัง ข้างหลังลุงเลยเฮีย กำลังจะไปฉก
หน้าลุงหน้าลุงตัวนึง
ลุงกำลังรอมันเลื้อยเข้ามาที่เอวหรือเปล่า
ใช่
Gucci belt อ่ะมันเป็น Gucci belt มีเป็ดอยู่ในทีมด้วยแหละ
เรากากเลย
วิ่งมาแล้วศพใครวะ
วันนี้มันหลุดเยอะจังวะ
ตาย
ระวังด้วย
ไม่ไหวแล้ว
กูต้องย้ายนะ
ปล่อยมันพี่ผมไม่มีปืนทำอะไรไม่ได้
ใครปะเนี่ยเสื้อส้ม
มาแล้วเหรอ
ใครเสื้อส้ม
ลองเอื้อไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยตัด1A
จะวิ่ง
ตายยังตายยังตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมาอีกตัวนึง อุ้ยสองตัวเลยเอามันไม่ตายอ่ะ
มันลุก
มันหลอก
มันสลบ
มันหลอกมันแกล้งตาย มันแกล้งตาย แกล้งตาย
เฮ้ยวีดีซิล ตัวใหม่ไหมแล้วนะ
ใช่เอลก็มา
วิ่งล้อออกทาง
ผมไปเก็บปืนแถวหน้าบ้านมาเนี่ย เผื่อเชื่อไหม
อยู่ตรง
ตายมาเก็บปืนเก็บปืน Google
เดี๋ยวพี่กำลังไปกำลังไป
มี3ตัวนะพี่ อีกตัวนึง
เย้
มันวิ่งมา
ถึงหน้าเครื่องบินมันมีนะแต่น่าไม่น่าจะทันหรอก
สายมือตัวนึงสายมือตัวนึงทางนู้นสองตัวเลย
ตายตายมีปืนมีปืนมีปืน
โอเคจะไป
ตายสอง
โอเค
เอาปืนเอาปืน
สวยงาม
เลขหนึ่ง
ไหนไหนไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
สวัสดีครับคุณนฤเบศ
อยู่นี่อยู่นี่ตรงมาอีกตรงมาอีกซ้ายมือมีอีกตัวหนึ่งมีกระเป๋า
ได้ไหม
ตลก
อืม
พี่บีเข้าหลังพี่ตัวนึงพี่พี่บีเข้าหลังพี่ตัวนึง
โอ้
เดี๋ยวผมไม่ให้เดี๋ยวผมไม่ให้
เปิดไมค์ด้วย
L L
ตายสมน้ำหน้า
L
เฮ้ยเดี๋ยวเรา
มาจากไหนวะ
ไม่รู้ฟังไม่ทันอะไรชิวๆอะไรยูอะไรสักอย่างเลย
ยู
ยูแต่มึงฆ่าน้องหัวมันนี่ต่อยขอต่อยหน้าทิ้งดิ
6 นัดว่ะ
พูดหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นโทษทีแบบกูเห็นช้าไปหน่อยตาย มีปืน
แม่งเอ้ย
ร้อย
มีไฟเอ็กคอก
สามตัวเอาสองตัวด้วยอีกตัวหนึ่ง
ครัวไม่ทำครัว
ซอมบี้
ไม่ทำครัว
ต่อก็ได้นะ
แอลมันแอลมัน
เอายิงเพื่อนตัวเองตาย
เฮ้ย
ยิงมันยิงมัน
ป้าจะใส่หน้ามัน
ไม่มีอะดิ
ตาย
ไม่มีเครื่องบิน
ยิ่งกว่าจะโดนไอ้สัตว์เอ้ยกู
มาแต่ตัว
เฮ้ยกำลังวิ่งออกมาบ้านไม้ตัวนึง สุพรรณ
สุพรรณก็ไม่ใช่
บ้าน รถระเบิดนะ
อาร์มข้างล่างมีปืน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สามกระบอก
ถามด้วยว่ามันอุ้ย
ทำไมอยู่ฟาสเบิร์ดเดย์จังเลยนะ
มาชาร์จพี่ มาชาร์จพี่น้องช่วยหน่อย
ผมไม่มีปืนแล้วพี่
ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยมัน
ปืนมันอยู่ไหนหมดอะ
ปืนนี่แหละมันรู้ปืนตรงไหน
พี่หินต่อยมันเร็ว มาเสริมมาเสริม
แล้วปืนยิงเทนัทไม่ได้ดู
กูตายไอ้เหี้ยเอ้ยมาสองตัวเลยขากูหักเหี้ยเรียบร้อยแล้วกู
L L
ตายมันเหลือตัวเดียว
ตายไอ้นั่นมีปืนมีปืน
มันมีอีกตัวหนึ่งนะ